สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งในช่วงของ Business Highlight ในวันนี้ศูนย์วิจัยกสิกรไทยขอนำเสนอมุมมองภาคธุรกิจในเรื่อง ตลาดอุปกรณ์สำหรับผู้สูงอายุครับ ปัจจุบันประเทศไทยกำลังก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุโดยสมบูรณ์ ซึ่งคาดว่าจะเกิดขึ้นภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยเหตุนี้ อุปกรณ์ทางการแพทย์เพื่ออำนวยความสะดวกและความปลอดภัยสำหรับผู้สูงอายุ จึงเป็นหนึ่งในตลาดที่ถูกจับตามองว่ามีศักยภาพในการเติบโตเป็นอย่างมากในอนาคตครับ กลุ่มเป้าหมายหลักของตลาดนี้ประกอบด้วย สอง กลุ่มใหญ่ คือกลุ่มผู้บริโภคโดยตรง Business to Customer โดยเฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุที่มีกำลังซื้อ และกลุ่มผู้ประกอบการในภาคธุรกิจ Business to Business ได้แก่ สถานพยาบาล และธุรกิจที่ไม่ใช่สถานพยาบาลหรือ Non-Hospital เช่น ศูนย์ดูแลผู้สูงอายุและ Nursing Home ศูนย์วิจัยกสิกรไทยประเมินว่ามูลค่าการใช้จ่ายในตลาดอุปกรณ์ทางการแพทย์ เพื่ออำนวยความสะดวกและความปลอดภัยสำหรับผู้สูงอายุ จะอยู่ราว แปดพัน ถึง เก้าพัน ล้านบาท หรือคิดเป็นสัดส่วนประมาณร้อยละ แปดถึงสิบ ของตลาดอุปกรณ์และเครื่องมือทางการแพทย์ทั้งหมดของไทยครับ กลุ่มผู้สูงอายุที่ต้องได้รับการดูแล และผู้สูงอายุที่ดูแลตัวเองได้ ต่างต้องอาศัยอุปกรณ์ที่จำเป็นเพื่ออำนวยความสะดวกและความปลอดภัยในชีวิตประจำวัน โดยอุปกรณ์สำหรับผู้สูงอายุสามารถแบ่งได้เป็น สอง ประเภทครับ ได้แก่ อุปกรณ์ทางการแพทย์เพื่อป้องกันรักษาเบื้องต้น เช่น เครื่องวัดความดัน เครื่องวัดน้ำตาลในเลือด เครื่องวัดออกซิเจน และเครื่องดูดเสมหะ และอุปกรณ์อำนวยความสะดวกและความปลอดภัย เช่น รถเข็น ราวจับช่วยพยุง พื้นกันลื่นลดแรงกระแทก และเซ็นเซอร์แจ้งเตือนการหกล้มครับ ศูนย์วิจัยกสิกรไทยมองว่า สินค้าส่วนใหญ่ที่ยกระดับความเป็นอยู่ของผู้สูงอายุ อาจยังไม่สามารถตอบโจทย์ความต้องการในประเทศได้ทั้งหมด เพราะเป็นอุปกรณ์ขั้นพื้นฐานที่ใช้เทคโนโลยีไม่ซับซ้อน ดังนั้นประเทศไทยจึงจำเป็นต้องนำเข้านวัตกรรมที่มีเทคโนโลยีที่สูงกว่า จากคู่ค้าสำคัญเช่น จีน ญี่ปุ่น และไต้หวัน ยกตัวอย่างเช่น Smart Watch และเซ็นเซอร์ติดตามตัวที่สามารถแจ้งข้อมูลแบบ Real Time เพื่อให้ความช่วยเหลือผู้สูงอายุได้ทันท่วงทีครับ นอกจากปัจจัยการแข่งขันกับสินค้านำเข้าแล้ว โจทย์ท้าทายของผู้ผลิตอุปกรณ์สำหรับผู้สูงอายุในไทย คือการพัฒนามาตรฐานสินค้าและบริการ การทำการตลาดที่สอดคล้องกับความต้องการของผู้ใช้ และการยกระดับการผลิตไปสู่อุปกรณ์ที่ใช้เทคโนโลยีที่สูงขึ้นครับ ทั้งนี้ศูนย์วิจัยกสิกรไทยคาดว่ามูลค่าการใช้จ่ายสำหรับอุปกรณ์เพื่อผู้สูงอายุน่าจะเติบโตได้เฉลี่ยร้อยละ เจ็ดจุดแปด ต่อปีในช่วง ห้า ปีข้างหน้าครับ สำหรับข้อมูลเพิ่มเติมเรื่องตลาดอุปกรณ์สำหรับผู้สูงอายุ และเกร็ดสาระน่ารู้อื่นๆ ติดตามเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท กสิกรรีเสิร์ช ดอท คอม และติดตามรับฟังกันได้ใหม่กับ Business Highlight ในครั้งต่อไปครับ